สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ลา ลีกา สเปน เรอัล มายอร์ก้าพบกับแอตเลติก บิลเบาครับ มายอร์ก้าอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด บิลเบาอยู่อันดับที่ แปด ครับ ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ เกมนี้มายอร์ก้าจะไม่มีบาบ้าโมฮัมเหม็ดกับโดมินิกเกรฟครับ ร่างกายไม่สมบูรณ์ แล้วก็อาร์ตมาร์เอ็นเดียเย่เนี่ยติดโทษแบนครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนาม ส่วนทางฝั่งของบิลเบาครับจะไม่มีออสการ์เดมากอส อันเดกาป้า และก็เนโกวิลเลียมครับ ร่างกายไม่สมบูรณ์ ขณะที่ขณะที่อินยิโกมาติเนสติดโทษแบนครับ อูไนเบนเซดอร์เนี่ยก็ยังต้องรอเช็คฟิตด้วยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามครับ อินยากี้วิลเลียมพวกนี้นะครับ รวมไปถึงมูเนียอิน ดานิเอลกาเซีย อูไนนูนเยสพวกนี้พร้อมลงสนามครับ ผู้รักษาประตูตัวเก่งทีมชาติสเปนอย่างอูไนซิมอนก็พร้อมลงสนามเหมือนกัน ดูจากตารางคะแนนแล้วบิลเบาเนี่ยยังพอมีลุ้นในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่อยากจะพลาดแหละนะครับ แม้จะออกไปเยือนมายอร์ก้าก็ตามครับ มายอร์ก้าขาดความคงเส้นคงวาด้วยนะครับ ยังไงแล้ววันนี้เชียร์ไปที่บิลเบาดีกว่าครับ เสมอก็ไม่เจ็บหนักอะไรมากครับ เชียร์ได้เลยแอตแลติก บิลเบาครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ